เย้ สวัสดีทุกคนเลย วิธีเนาะรับมือกับคนพูดจาไม่ดีใส่เนาะโอ้โหนี่ถ้าเราถ้าเด็กๆเป็นชาวอินสปายนะเราก็รู้วิธีกันอยู่แล้วเนาะคืออะไรเห็นไหมใครก็ตามพูดจาไม่ดีใส่แปลว่าเราเนี่ยต้องปรับตัวเองปรับคลื่นตัวเองให้อยู่ข้างบนได้แล้ว <laughs> เข้าใจเปล่ามันเป็นสัญลักษณ์ว่าคุณเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะโอเคไหมจริงๆแล้วเนี่ยอย่างไรก็ตามเนี่ยขอให้คุณเนี่ยได้ชื่นชมและรักตัวเองต่อไปโอเคไหมใครจะพูดอะไรก็แล้วแต่เขาเรื่องของเขาเนาะเพราะว่าออกจากปากใครก็เขาโดนคนแรกแต่ที่สำคัญก็คือเราก็เป็นความรักไปได้อีกเนาะเราก็แค่ต้องเปลี่ยนคลื่นนะปรับตัวเองนะให้รู้สึกดีขึ้นโอเคไหมทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นนะไปฟังยี่สิบเจ็ดเครื่องมือในชีวิตไปฟังหนังสือเสียงปลุกพลังไม่ว่าคลาสใดก็ตามนั่นคือการยกระดับจิตและคุณจะยกระดับสิ่งแวดล้อมของคุณโดยธรรมชาตินะแต่ถ้าคุณยังแวดล้อมกับคนเดิมๆที่คุณก็ขัดใจไม่ชอบไม่ฟินโอ้โหจะบินยังไงไหวอ่าเข้าใจเปล่าเออเพราะนั้นคุณต้องใช้แรงพอสมควรนะที่จะกลับมารักแล้วก็ชื่นชมตัวเองเยอะๆโอเคไหมลูกนะเวลาคุณทำสิ่งนี้เนี่ยคุณไม่ต้องไปเปลี่ยนชาวบ้านเลยไม่ต้องไปเปลี่ยนใครเลยนะโอเคเพจครูพลอยไพลินไปก็ฝากไว้เท่านี้รักทุกคนเลย เย้เดี๋ยวเราจะมีสอนในคลาสอะไรลูกอ่ะ The
Abundance ค่ะ The Abundance
Abundance วันนี้ไฟลงตัว <laughs> เมื่อวาน
ไปลงตัว
เมื่อลืนตอนนู้นไฟงงอะรักลูกรักทุกคนเลยวันนี้ก็รักทุกคนแล้วก็ดีใจตื่นเต้นวันนี้เป็นเกียรติวันนี้รู้สึกว่าได้รับแรงบันดาลใจว่าจะต้องสอนคลาส The Abundance ให้ได้ในวันนี้เลย
อืม
รอนานกว่านี้ไม่ได้แล้ว
อือหือ
เออเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคืออยากสอนมานานแล้วตั้งหลายเดือนแล้วอะเออ
อืม
แล้วก็ดีใจกับทุกคนนะ
ตื่นเต้น
อืม เพราะทุกคนไปได้ได้ไปแก้ที่ต้นตออย่างแท้จริงเพราะคุณรู้ไหมไม่ว่าคุณจะมีเงินระดับเท่าไหร่นะมันไม่ว่าจะรวยหรือรวยน้อยรวยมากอย่างไรก็ตามเนี่ยสุดท้ายก็ติดปัญหาเดิมกันอยู่นั่นน่ะ
อืม อืม
คนรวยมากก็ติดปัญหาเดียวกัน
อืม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 
<laughs> เข้าใจว่าคนนี้โคตรแพง
อืม
นะใครอยากจะแก้เรื่องพวกนี้ก็ไปฟังในคลาส Abundance เนาะแล้วชื่อคลาสก็ปังแล้วนะโอเคไหม
โอเค
รักทุกคนเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปสอนกันดีกว่าวันนี้มาสั้นๆง่ายๆโฟโฟฟินฟินแล้วก็อวยพรให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญตอนนี้ก็ติดตามติดตามที่เพจนะเพจ Admin Inspire นะกับเพจ Source Energy โอเคไหมเด็กๆแล้วก็ใครเจอคลิปไหนที่อยากไปทบทวนซ้ำก็บอกทีมงานแล้วกันเนาะก็ระหว่างนี้ก็คือรอ
ซอสเอเนจี
Facebook อัปเกรดนะเด็กๆทุกคนเออรักทุกคนเลยนะแม่อยากจะเสริมไหมลูก
ไปรอฟังเดี๋ยวก็คงได้มาขยี้ต่อหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะเออรอติดตาม
อืม แล้วก็อย่าลืม add ไลน์ไปด้วย add ไลน์ที่ ไลน์ at s i k o o n p l o y นี่เห็นไหมล่ะถ้าคุณไม่ได้ยกระดับตัวเองเพจก็ไปก่อนแล้ว
อืม ไปติดตามเนาะเออหาครูให้เจอ
เพจไปต่อไม่รอแล้วนะ เออ
เออ
เนาะแล้วก็เร็วๆนี้เราจะมีอะไรนะลูกนะ งานวันเกิดปีใหม่
งานวันเก
งานิปีใหม่ซานต้าซอสจะบอกไว้ให้ว่าแค่เพลงก็ไฮไว้ไม่ไหวแล้ว
ดใช่ โอ้โห สุดสุด
ยังไม่ได้โปรโมทนะ ตอนนี้คือยังไม่โปรโมทนะ ยังเป็นราคา super super early bird นะลูกนะ
อื ม
ปีหนึ่งครั้งหนึ่งไม่รู้ว่าปีหน้าจะจัดอีกไหมเนาะก็เดี๋ยวลองดูกัน
อืม
แต่ว่าแต่ละปีเนี่ยตราตรึงไม่ไหว เป็นทางลัดที่สุดที่คุณจะได้ยกระดับจิตตัวเองนึกออกไหม
ใช่จริง
เออเหมือนพาตัวเองมาเจริญรุ่งเรือง แล้วก็ไม่เหมือนที่ไหน
จริงแค่เพลงก็ปังแล้วเอาจริง
ไม่เหมือนที่ไหนบนโลกใบนี้จะบอกไว้ให้ จะไม่เหมือนที่คุณเคยเรียนมา
ใช่
เข้าใจเปล่า
อืมอัปเกรดยกระดับมากปีนี้ตื่นเต้นมาก
มันเป็น เออ มันเป็นการเขาเรียกมาปะกันทางไวเบชั่นนี่เห็นไหมล่ะ
ใช่จริง
แล้วคุณมาคุณมีแต่ได้บอกตรงนะนึกออกไหม
อื มจริง
เหมือนกันกับปีก่อนๆที่ผ่านมาเห็นไหมมีแต่คนบอกว่าพลาดพลาดพลาดน่ะ ก็ตามนั้นนะลูกเข้าใจเปล่าเพราะของมันแพงเนี่ยมันคือเนาะ
อืม ปีนี้เอาซอสมาเจอกันให้ได้นะใครที่แบบเฮ้ยแบบ
เอ อ
เออเนาะเล็งไว้เอออย่าอย่ามัวแต่เล็งก็ตัดสินใจแล้วมาเจอกัน
ห้ามพลาดห้ามพลาดเออไม้ทัน ตอนนี้บัตรก็ใกล้เต็มแล้ว เพราะเด็กๆทุกคนก็จองกันไว้ตั้งแต่ปีก่อนแล้วนะเออ
ใช่เอ้ยจองกันไว้ก่อนแล้วอืม
ใครที่จองบัตรไว้นะ ปีก่อนนะ ก็ไปติดต่อทีมงานนะลูกยังทันราคา Early Bird นะ ส่วนใครถ้าปีนี้ มาไม่ได้อย่างไรก็ตามก็เก็บไว้เป็นเครดิตได้ โอเคไหมเออ
อืม
เก็บไว้เป็นเครดิตในแต่ละคลาสได้
แล้วถ้าใครจองตอนนั้น ไม่ทันก็มา Early Bird
อืม
เออก็ยังทันนะยังทันเออ
เออ เป็นสวรรค์เรียก
ใช่
สวรรค์เรียกครั้งสุดท้าย
จริงจริงจริงเพราะว่าปีนี้ก็คือปิดเราปิดเร็วด้วยเราปิดรับเร็วเพราะว่าเราจะ
<laughs> อืม
confirm สถานที่กันอะไรอย่างนี้เนาะ
เออจะได้ enjoy กันเฟโฟฟินฟิน
เออ ใช่ ครูก็จะไปเรื่องอื่นแล้วไปต่างประเทศแล้วเออ
อืม รักทุกคนเลยเย้บ๊ายบายไปแล้วนะจ๊ะ
เย้ เย้
บ๊ายบายเจอกันในคลาส The Abundance วู
แดน เย้้